ถ้าขึ้นชื่อว่ามู่เล่หลายคนเคยถอดจะเข้าใจเลยแหละว่าถอดยากที่สุดนะยิ่งใช้ไปนานๆยิ่งสนิมเกาะนี่ยิ่งยากถอดไปถอดมาบางทีถอดใจแทนถอดมู่เล่ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูใช้โซ่จักรยานนี่นะหรือโซ่มอเตอร์ไซค์นะมู่เล่ขนาดเล็กก็ใช้โซ่จักรยานได้ถ้าเป็นมู่เล่ขนาดใหญ่ก็ใช้โซ่มอเตอร์ไซค์จะน่าจะดีกว่านะแล้วก็ใช้แม่แรงค่อยๆดันดึงออกมานะเนี่ยค่อยๆโยกไปนะใช้โซ่คล้องไว้ด้านหลังนะใช้แกนของแม่แรงยัดเข้าไปในแกนมอเตอร์ค่อยๆดันค่อยๆโยกออกมานะสักพักหนึ่งก็ออกนะแบบนี้ไม่ต้องไปทุบไปต่อไปงัดไปแงะให้เสียเวลานะวิธีนี้ดีเลยนะลองเอาไปทำแล้วก็ประยุกต์ใช้งานดูนะหรือจะเป็นการถอดด้วยระบบไฮดรอลิกนะอันนี้ก็เอามาให้ดูเพื่อเป็นแนวทางและเป็นไอเดียนะเพื่อไปประยุกต์ทำใช้เองที่บ้านที่ร้านอะไรอย่างเงี้ยนะการทำงานก็คล้ายๆสามขาดูดแบริ่งดูดลูกปืนเรานี่นะแต่ถ้าใช้การดูดด้วย2ขาหรือ3ขาดูดย้อยไม่ออกก็ลองเอาวิธีนี้ไปทำดูนะ หรือใครที่ต้องทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรหรือเป็นรถกงรถเกี่ยวอะไรพวกนี้นะที่ต้องเปลี่ยนสายพานบ่อยๆเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะพอใส่สายพานเข้าไปแล้วก็เอาประแจคอม้าจับหมุนนะแบบนี้ทุ่นแรงได้เยอะเลยนะคล่องตัวเลยแบบนี้